มาแล้วนะครับผม ขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ กรุงเทพพิษณุโลกนะครับผม มาดูกันนะครับ เป็น ALSTHOM หมายเลขอะไรนะครับ เป็น ALSTHOM เครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับผม เป็นหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์แปด นะครับผม สวยงามนะครับ วันนี้ก็มายาวๆเลยนะครับผม เก้าตู้นะครับ จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหลักสี่นะครับผม และสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปนะครับ